Toyota YARIS ATIV 1.2G ภายในนะครับผมเป็นเบาะผ้านะครับสีดำดูสบายตานะครับผมช่วง legroom นะครับผมนั่งสบายอยากฟรีดาวน์ผ่อนสบายจัดตัวนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมโอเพอร์เฟกนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอ Toyota YARIS ATIV 1.2G สีดำนะครับปี 17 นะครับผม ตัวนี้นะครับไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมี Daytime Running นะครับกระจังหน้าสีดำนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับผม นะฮะล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็กอลลอย 15 นิ้วนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ไฟเลี้ยวที่หูช้างนะครับมีให้นะครับโครเมียมนะครับตัวนี้เป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็มีเบ้าให้นะครับ ภายในนะครับผมเป็นเบาะผ้านะครับสีดำ ดูสบายตานะครับผม มี scuff plate ให้ด้วยนะครับของยาริสเลยนะครับผม นะฮะจากนั้นนะครับเรามาดู ว่ารถสวยแค่ไหนเรามาดูที่เม็ดอาร์คกันนะครับผมเม็ดอาร์คด้านนี้นะครับเรียงเป็นเม็ดเลยนะฮะเหมือนเดิมนะครับเราไม่มีชนหนักนะครับจมน้ำเราไม่มีนะครับถ้ามีเรายินดีคืนในราคาเต็มเลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นรถซีดาน4ประตูนะ ด้านหลังกว้างนะครับผมเป็นเบาะผ้าสีดำ นะครับผมด้านหลังก็จะมีคา scuff plate ให้เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู legroom กันนะครับว่านั่งสบายแค่ไหน นะครับช่วง legroom นะครับผมก็นะครับนั่งสบาย เนื้อที่เหลือนะครับหัวไม่ติดนะครับหัวไม่ติดนะนั่งสบายตัวนี้เหมาะกับรถครอบครัวนะครับหรือคนที่ใช้ขับไปทำงานนะครับตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็เป็นรถที่เป็นรถตลาดเลยดีกว่านะครับนะฮะ เรามาดูด้านท้ายกันนะครับผมด้านท้ายของ Toyota YARIS ATIV ตัวนี้นะครับผมนะครับจะมี นะครับ ด้านหลังอันนี้ครับเป็นผ้ายางให้นะครับผ้ายางเนาะแล้วก็ ด้านท้ายนะครับภายในก็จะมีล้ออะไหล่แล้วก็แม่แรงให้นะครับผมตัวนี้นะครับ ผมด้านหลังนะครับกว้างมากนะครับตัวนี้กว้างจริงๆนะครับถ้าซื้อไปใช้งานถือว่าคุ้มค่านะครับผมครับผม ไฟนะครับยังสวยงามอยู่เลยนะครับผมเรามาดูที่คนขับกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ คนขับก็เหมือนเดิมนะครับผมกระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับตัวปรับกระจก LR นะครับแล้วก็ปรับได้นะครับความต้องการของคุณลูกค้านะครับมีพุชสตาร์ทให้นะครับการลื่นไถลแล้วก็มีตัว เตือนก่อนชนนะครับเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมสำหรับคุณลูกค้านะครับที่กลัวอันตรายนะครับตัวนี้มีตอบโจทย์นะครับแล้วก็มี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับรับโทรศัพท์ได้นะครับผมปรับเสียงได้นะครับไมล์ตัวนี้แค่ 62,000 เองนะครับถือว่าวิ่งน้อยมากนะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผมหน้าจอเป็น2ดินนะครับเป็นวิทยุปกตินะครับผมแล้วก็มีอยู่ช่องเสียบ USB ให้นะครับผมมีช่อง AUX ให้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ เครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับ 1.2 นะครับผม นะครับ warranty 20 โลลิตรแน่นอนนะครับจาก เจ้าของแบรนด์นะครับผมวิ่งทางไกลไม่ต้องกลัวประหยัดน้ำมันแน่ๆนะครับตัวนี้นะครับ ดูเครื่องยังใหม่อยู่เลยนะครับครับเพอร์เฟกเราบริการดูแลอย่างดีนะครับผมนะฮะ นะครับ เรามาดูกันที่ราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ 427,000 บาทนะครับ Toyota YARIS ATIV 1.2 G นะครับ 427,000 นะครับผ่อนสบายๆอยู่ที่ 7,000 นะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับอยากฟรีดาวน์ผ่อนสบายนะครับจัดตัวนี้ได้เลยครับถ้าสนใจนะครับหรือเพิ่งจบใหม่นะครับ โทรมาปรึกษาเราได้นะครับออกรถได้แน่นอนครับเบอร์ด้านล่างนะครับติดต่อดูได้เลยนะครับผมอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับถือว่าใหม่มากนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจติดต่อเซลโอได้นะครับอันนี้ครับขออนุญาตจบการรายงานครับผม